ระวังนะพี่เปิดไว้แล้ว
เฮ้ยเปิดเองได้
เอ้ยมันเดี๋ยวมันก็หักพวงมาลัยใส่ จะเป็นคนสวยไม่ใช่มึงนะคือกู ไอ้เหี้ย
หาเรื่องความตายกันเนาะ
เออ
ตบหัวไม่ได้ตบมือไอ้เหี้ย
ฉันนั้นต้องยอมรับความเจ็บปวดที่โหดมาเหมือนกับคมมีดเวลามันผ่านไปฉันคงจะกอดเธอไม่ได้และในวันนี้ฉันคงต้องไปและคงจะสอนเธอไม่ได้ฉันแม่งก็เสียใจที่ฉันถนอมเธอไม่ได้สุดท้ายแล้วรักเธอมากแค่ไหนก็เป็นเจ้าของเธอไม่ได้ฉันแม่งก็อยากหอมแต่ฉันก็หอมเธอไม่ได้ฉันถอดทุกอย่างออกไปจากหัวแต่ฉันก็สอนเธอไม่ได้และตอบสนองของเธอ
บุมบอมบุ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 ม
ไม่ได้ฉันเลยมานั่ง
ไม่ได้ ร้องไม่ได้
ดำน้ำโย โวโย
ฉันจะมองฉันไม่ได้ฉันจะมองฉันไม่ได้ อ๋อฉันเลยมานั่งเขียนแล้วก็มาจับไฟไปแล้วหาวันไหนที่ฉันได้แล้วฉันจะจับไปเอง จะหลับไปเวลาจะ ขับไปเด ที่นี้
ใส่ปุ๊บ คุณ continue อ่ะ
มารับหน่อย
มาเทสมาแล้วมันหลบไปลงท้อ
ว่า
ไม่ขึ้นละ ผมไม่กล้าเอาหัวกุ้งนี้ มันเคยมีครั้งหนึ่ง
ประเทศไทยตอนนี้กำลังไปดู
โอ้ยดูดิปลามันเปียกจนไม้ ไม้หักเลยอ่ะ
มาโอ้โหพ่อแม่เขาเลย อุ้ยเดี๋ยวกูที่ไหนเวร
ระวังก้อนหินนะเว้ย
มันไม่มีหลงไปแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยไอ้เหี้ยกับข้าว
ครับเป็นไงครับ เหี้ยเหมือนอึ่งเหมือนอึ่งอืดอะ ไอ้เหี้ยเหี้ยลวกไปหายแล้ว <laughs> ขอสักช็อตหนึ่งดิ เย้เค
ตรงไหนมันไม่มีนี่วะ
ตรงเนี้ยมีหินตรงข้างหน้ามีหินอยู่แต่ตรงเลยไปไม่มีละ
ไม่ได้
ตรงนั้นกระโดดไม่ได้ ตรงโดดได้แต่ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงข้างหน้ามึงกระโดดได้หมดเลย อย่าตรงนั้นมันเป็นตอไม้ จะโดดเหรอ
ตรงนี้โดดได้ไหม ตรงเนี้ย
ตรงนั้นโดดได้ไหมโดดได้โดดได้ โดดได้นี่โดดได้
ไม่มีที่อะไรข้างล่างแน่นะ
ไม่มีไม่มี
ไม่รู้ได้ไง
กูโดดไปแล้ว เออ
กูไม่ตามให้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแว่นกูยังหาเจอ โดดได้โดดได้ตรงเนี้ย
กลัวตอไม้ดิที่เนี่ย
ตอไม้ไม่โดนหรอก เอ้า โอ้ยขี้น้ำเข้าหู เนี่ยตอนคนไม่มีอะโคตรดีอะวิวอะ วิวสวยจริง โห
พยายามว่าแล้วมันมาไม่ได้เฮีย
ยังไงวะ
น้ำแม่งแรงชิบหาย
ตรงเนี้ยนะ
เออ ไม่มาตรงนู้นดิตรงข้างล่างที่กูพยายามจะว่ายมา
อ๋อ
กูหมดแรงก่อนไอ้ที่เมื่อก่อนกูว่ายถึงเลยนะเว้ย
กูก็
กูขึ้นจากข้างหน้าแล้วก็เดินขึ้นมาข้างหน้าตรงเนี้ย
เออ
แล้วก็ขึ้นมากระโดดข้างบนลงไปอ่ะ
ตอนแรกกูเกือบจะไม่ได้แล้วแต่หลบน้ำไงถ้าหลบมาช่วงนี้ว่ายขึ้นได้อยู่ ถ้ากูว่ายตอนนั้นกูว่ายไม่ไหว อายุเยอะ เย้ยพยูนเกยตื้น โอ้ยลึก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 
กูไปโดดตรงนั้นดีกว่า
ตรงนี้แหละตรงนี้โดดเลย
นั่นแหละตรงนี้
ไอ้ตรงนี้เราก็ไปได้เนี่ยอุดน้ำอุดน้ำไม่ให้น้ำมันไหลโอ้ยดูดน้ำมันดูดตีนดูดตีนโอ้ โหโคตรแรงโคตรแรง ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  โอ้โห เยี่ยวกันนะ โอเค เก็บไปลงช่อง เก็บไปลงช่องSanMaka Brand
ตรงไหนที่มันโดดตรงไหนนะเมื่อกี้นะที่โดดได้ ที่สุดเด้โดดได้แน่นะมึง
โดดได้ดิ อยากโดดปะล่ะโดดบอกด้วยละกัน นี่อนุมานเข้าอ่ะ
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
นี่เข้าจริงเนี่ยเฮียก็ต้องหาคนเป่าละเดี๋ยวกูเป่าแป๊บ
เย้
คือไมบูไอ้แค่ที่รักอ่ะแค่อยากเรียนเธอที่รักอ่ะ
แต่เธอ
มันประชด นี่ฉันรออะไรอยู่แล้ว รู้ตัว
พี่ก็ได้จะเล่นห่วงยางหรอกพี่ไม่ได้ห่วงใยเขาหรอก
เฮ้ยเอาดิ
โอ้ย
มึงไม่ได้ห่วงใยเขาหรอก
อะไร อะไร กูไม่ได้สามรำโลมเลมโลมหรอกไอ้สัส
เฮ้ยฉีก
คืออะไรก็ไม่รู้กูก็งง
กว่าจะคมมุมตั้งนาน
ทำเหี้ยอะไร
กูเหรอ
เออ
กู นั่นน่ะดิกูทำอะไรวะ
ไอ้โง่
ควาย
ไอ้โง่ไอ้โง่
ว้าว ว้าว ว้าว
เขาบอกว่าไอ้เหี้ยแค่นี้เป็นเหี้ยอะไร
แต่เหม็นไม่อาบน้ำ
ไม่เรียนแล้วครับจะขอกลับบ้าน4 ปีแค่นั้นเสียดายเสียไป เวลาเท่านี้จะว่าอะไร กระดาษหนึ่งใบไม่เคยตัดสินคนตัดสินคน
เอามันยังไม่เข้าเลย
และ
หากว่าคิดทำอย่างนั้น พอจะทิ้งกันเพื่อคงตามใจ แต่ยังไงคงไม่ตาย เพราะฉันต้องอยู่ หากจะตายก็ตายไปแล้ว สักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บและช้ำ ได้ทุกที เคยร้องเพลงนี้ ใช่
ร้องเลย
ฉันรัก เจะบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชา
ฉันเป็นกระเทย
ย ฉันเป็นกะลี
บอกว่าฉัน ผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงใน ไม่ต้องสอนไว้ลึกๆใจจะบอกว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างในไม่ต้องเปิดเผย ไม่ต้องสอนไว้ ลึกๆข้างใน อยากได้เพลงละอองฟองโอ้ย ไอ้ที่กว่าจะเข้าจมูก
โอ้ยเตะหินไอ้เหี้ยโดนแผลเก่า อ๋อเลือดไหล
กูไปเจอเพลงนี้ในไอ้นี่ไว้ติ๊ก และเธอรักเธอบอกความรักถ้าเธอชอบเธอ หัวใจฉันคิดยังไงไม่รู้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกของผมจะโตไปหมด หัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร คิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงข้างในให้เธอ
มึงก็ได้แต่นอนเฉยๆแหละ ไม่ได้ไปนอนเย็ดกับเขาหรอก